สวัสดีค่ะ เมื่อวานเรามาค้างอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เย็บรอบให้ดู เพราะว่าเมื่อวานรีบมากเลย วันนี้ก็รีบค่ะ ทีนี้เราจะมาเย็บรอบริม ตีนผีนี่พยายามไม่ใช้ตีนผีคิ้วอะค่ะ ก็คือปกชิ้นนี้ก็คือเราเย็บริม ได้อันนี้เราก็เก็บไว้เอาไว้ดึงช่วยนะคะ มันจะมีตีนผีคิ้วเขาจะมีขายค่ะเขาจะมีขายตามร้านตีนผีคิ้วริมนี่ ก็คือมันจะไม่เท่ากันอย่างนี้ มันจะไม่เหมือนอันนี้ อันนี้คือตีนผีธรรมดา อันนี้คือตีนผีคิ้วริม ริมริมเลย ริมริมเลย ก็พยายามไม่ใช้ตัวนี้ มันถึงจะสวยนะคะ แล้วก็ได้ตัวนี้เอาไว้ช่วยดึงปลายมัน เนี่ยมันจะทำให้ปลายเราทู่ไอ้ตีนผีตรงเนี้ยมันเป็นชั้นนะมันจะไม่เท่ากัน เป็นลักษณะนี้ ตามร้านขายอุปกรณ์มีค่ะ ร้านขายด้ายก็มี แต่อันนี้ยุพาจะเย็บให้ดูที่คือตีนผีธรรมดานะคะ เราจะไม่ได้เปลี่ยน เพราะว่ามันเปลี่ยนยาก แต่ว่าเด็กใหม่ต้องใช้ค่ะ ทีนี้เราก็จะวางกล้อง เพราะว่ามันใช้มือเดียวเย็บไม่ได้ ต้องใช้สองมือนะคะ บางทีอาจจะใช้มือเดียวเย็บนะคะ ก็คืออันนี้ก็ไม่ต้องลอกเลียนแบบสำหรับเด็กใหม่สำหรับช่างที่เขาเย็บประจำเขาใช้ตีนผีเดียวเย็บเสร็จทั้งตัว แต่สำหรับเด็กใหม่มันจะมีตีนผีสารพัดตีนผีค่ะยุพาเคยลงคลิปให้ดูแล้วว่าตีนผีมันเป็นยังไงในนี้ ในช่อง YouTube นี้ ลงหมดเลย แนะนำตีนผีก็มีค่ะ อันนี้เราจะดูมุมไหนเราถึงจะดูง่าย ดูมุมไหนมันก็จะบัง ไม่มีใครถือให้ อันนี้ก็ต้องเข้าใจเราไม่ใช่มือโปรในการทำคลิป มันจะไม่มีการตัดต่อ ก็คือเลยเย็บริม ริมเราก็จะอาศัยริมตรงนี้ค่ะ ตีนผีธรรมดาเราก็จะอาศัยริมด้านนี้ให้มันชิดกับริมผ้า แล้วก็ผ้าด้านล่างให้เย็บให้ติดนะคะ บางตัวเราไม่เย็บอะค่ะ บางตัวเราไปรีดเอา มันจะแล้วแต่งานค่ะ บางคนบอกว่าเห็นแต่หัวจักร บางทียุพาก็บางทีกล้องมันไม่มีที่วางทีนี้เราจะเย็บนะคะ เย็บริม เย็บริมไป เห็นไหมคะ เย็บริม ริมนี้ก็คือตั้งที่มุม ตั้งที่มุม แล้วก็ยกตีนผีขึ้นค่ะ แล้วก็เหวี่ยงปกมาหาเรา มันก็จะติดตรงมุมมันใช่ไหม ได้ตรงเนี้ยเราก็เอาไว้ดึงช่วย นี่มันจะเป็นอย่างนี้เอาตั้งได้ห่างจัง เดี๋ยวได้ยังห่างไม่เป็นไรค่ะ เย็บให้ดูเฉยๆแล้วแต่งานนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ห่างที่ประมาณ 2.5 2 2.5 แล้วแต่งานว่าเขาต้องการยังไง ตัวนี้เราไม่ได้รีดก่อน บางคนอาจจะไปเย็บทับริมเย็บล้มตะเข็บมาด้านไม่มีเคมี ล้มมาด้านนี้แล้วก็คิ้วริม มันจะทำให้พับตรงนี้ง่าย แต่อันนี้ยุพาลืมก็จะจับเย็บเลยนะคะ ก็จะจับเย็บเลย เนี่ยมือด้านนี้ค่ะ ด้านเนี้ยดึงตรงปลายแหลมช่วย อย่าไปดึงแรงนะ แล้วก็ถ้าตีนผีเราไปไม่ไหวเรายกตีนผีช่วย แล้วก็เพื่อที่ปรับผ้าด้านล่างค่ะ แล้วก็ไปที่หนึ่งฝีเข็ม ก็เราต้องสามารถคุมจักรได้อะมือเราอยู่เนี่ย เราต้องสามารถคุมได้1ฝีเข็ม แล้วก็ไป1ฝีเข็ม แล้วก็ตั้งเข็มไว้แล้วก็ยกตีนผีขึ้น ช่วยปรับ มุมด้านล่าง อย่าให้ตีนผีมันถีบมาก ไม่งั้นปลายปกแหลมเราจะหายค่ะ แล้วมือด้านนี้ก็ต้องดึงปลายแหลมช่วยไว้ เนี่ย มันไปได้แล้วเนี่ย ถ้ามันตึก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 อย่างเงี้ย เราต้องยกตีนผีช่วย เพราะว่าถ้าจักรเก่าอ่ะ มันจะไม่มีแรงผลัก ไม่มีแรงถีบนะคะ เนี่ย ถ้าได้ผ่านแหลมแล้วเราก็ไม่ต้องไปดึงค่ะ แล้วก็มาคุมที่ตรงนี้ ลักษณะอันนี้ก็คือดูต่อคลิปจากเมื่อวานนี้นะคะ มันเป็นคลิป เย็บที่แบบว่ารีดผ้ากาว ผ้าสาลู ผ้าอะไรก็ช่างให้มันเต็มชิ้นผ้า อันนี้น่าจะเป็นผ้าสเปน มันจะหนาๆหน่อย ไม่บาง ไม่หนาไม่บาง แต่มันจะลื่นๆหน่อยนึง ทีนี้เราก็จะค่อยๆเย็บ ก็คือผ้าด้านล่าง เวลาเราเย็บรอบ ไอ้พวกนี้เป็นพวกปกบัวปกเชิ้ตแล้วแต่นะคะ ปก เนี่ยนิ้วมือเราอ่ะ ก็คือดันผ้าด้านล่างออกมาเนี่ย อันนี้ก็คุม พวกเนี้ยคุมผ้า อย่าให้มันลงไปเยอะ เอาพอดี อย่าให้มันปิ้นออกมาค่ะ เอาพอดีพอดี ส่วนริมผ้าก็มันชิดกับริมตรงเนี้ย ริมตีนผีด้านนี้ ด้านใน ริมด้านใน ไม่ใช่ริมด้านนอก ริมด้านใน เพราะว่าเราคิ้วเล็กค่ะ ตัวนี้เราคิ้วเล็กค่ะ ฝีเข็มน่าจะห่างอยู่ ฝีเข็มก็น่าจะห่างอยู่ อันนี้ 2.5 ความห่างของด้าย 2.5 ก็ได้ 2.5 กำลังสวย มีอันไหนก็พยายามมาลงไว้อะค่ะ มันมีประโยชน์ก็แชร์ค่ะ แบ่งปันกันดู เพราะว่า ของเราเป็นช่างเสื้อโหล เป็นช่างเสื้อยูนิฟอร์ม เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีกลิ้ง แล้วเราก็ขั้นตอนการเย็บเราก็เอาง่ายๆอะค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้พี่พาเคยสอนบ่อย อย่างเงี้ย ถ้ามาอีกหนึ่งฝีเข็มอะมันก็จะเลยใช่ไหมคะ เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราถอยก็ไม่ได้ เราต้องเดินหน้าค่ะ เดินหน้าก็คือ หมุนวงล้อมาที่หนึ่งตีนหนึ่งฝีเข็มมันเลยค่ะ พอมันเลยรู้สึกว่ามันเลยแล้วก็ยกตีนผีขึ้นค่ะ แล้วก็ขยับผ้ามาอีกนิดหนึ่งพอที่จะปลายเข็มลงได้นะคะ ปลายเข็มลงได้ตรงที่มุมแหลมเลยนะคะ แล้วก็ยกตีนผีขึ้น แล้วก็เหวี่ยงมาแบบนี้ มือด้านนี้ก็ต้องดึงไว้ค่ะ มือด้านนี้ก็ต้องดึงไว้ คือตอนนี้ยุพาถ่ายนี่คือเห็นตีนผีเห็นผ้านะคะ ไม่ใช่เห็นแต่หัวจักรนะ เวลาดู YouTube เรากดมุมอ่ะ กดมุมด้านหนึ่งอ่ะ มันจะขยายให้เต็มจอ มันจะได้เห็นครบ เพราะว่ามันไม่มีที่วางจักร เอ้ย ไม่มีที่วางโทรศัพท์นะคะ ทีนี้เนี่ย มือด้านนี้เราดึง มือด้านนี้เราก็จับผ้า ก็คือผ้าด้านล่างอย่าให้มันปิ้นออกมา เนี่ยจะไปที่หนึ่งฝีเข็มปุ๊บ มันจะรู้ว่าตีนผีเราถีบไหวไหม ถ้าถีบไม่ไหวยกตีนผีช่วยค่ะ แล้วมือด้านนี้ก็ยังดึง ดึงนี่ประคองนะ ไม่ใช่ดึงหูดับตับไหม ถ้าดึงแรงเกินไปอ่ะฝีเข็มเราก็จะห่างไม่เท่ากัน ห่างหมายถึงว่าห่างมาก เนี่ยพอประคองให้มันไม่มันเดินได้ พอประคองจักรให้มันเดินได้เนี่ยตรงเนี้ย ไม่ให้มันถีบอยู่ใต้ตีนผีนะคะ เนี่ยมันก็จะได้อย่างเงี้ย ทีนี้ก็มีคำถามว่า ด้ายอันเนี้ยเราจะดึงออกยังไง ด้ายอันนี้เราจะดึงออกยังไง มันดึงออกเลย มันดึงออกเลยค่ะ มันดึงออกเลยนะเราไม่ได้เย็บติด ตอนเราเย็บรอบ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวาน ก็คือตอนเราเย็บรอบอ่ะ เราไม่ได้เย็บทับเส้นด้าย ถ้าเราเย็บทับเส้นด้ายอ่ะ มุมเราก็จะไม่ออก เนี่ยมันก็ดึงออกได้เลยค่ะ เนี่ยดึงออกได้เลย ดึงออกได้เลย ตรงนี้เอาไปใช้อีกได้นะ เนี่ยมันเอาไปใช้อีกได้ ถ้ามีงานอีกก็คือหมายถึงงานจำนวนเยอะเอาไปใช้อีกได้ เนี่ย มันก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นสันทบ ด้านหนึ่งมันก็จะโดนตัดออกเนี่ย เราก็ดึงด้านสันทบนี้นะ มันก็ดึงได้เลย ก็คือถ้าบางทีเราดึงตรงเนี้ย เราดึงด้านที่มันตัดเนี่ย ตรงโค้งตรงสันทบเนี่ย มันอาจจะไปติดด้านในอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราเลือกดึงด้านสันทบนี้ออกนะ มันก็จะไหลออกเลยค่ะนะ เราไม่ได้เย็บทับ แต่จะมีบางปกที่เย็บทับ ถ้าเย็บทับเราก็ดึงขาดได้เลยเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ